วันนี้ได้รับพัสดุนะคะ1กล่องจากผู้ใหญ่ใจดี ส่งขนมมาให้กินค่ะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าเป็นขนมอะไร มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวรักจังจะแกะเลยนะคะทุกคน มาลุ้นกันว่าข้างในเป็นขนมอะไร เป็นขนมที่รักจังชอบ แล้วก็โปรดปรานมากเลย เป็นขนมที่แบบ เป็นขนมไทยอะค่ะทุกคน โอ้เนาะ เป็นคนไทยก็ต้องขนมไทยสิผ่านเพื่อนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคือขนมอะไร ผู้ใหญ่ใจดี ช่างใจดีซะนี่กระไรนะคะ ส่งขนมมาให้รักจังกินฟรีด้วยรักจังไม่ต้องไปเสียตังค์สั่งเลยจริงๆก็คือชอบสั่งขนมออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เมื่อวันก่อนก็ส่งมาแล้วสั่งมาแล้วฮะขนมปังขายรักจังก็ชอบกินเนาะและอีกอย่างก็เคยคิดขนมเปี๊ยะด้วยโดน มิจฉาชีพหลอกค่ะ เสียเงิน แต่ไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคน อันนี้ไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันดูขนมอะไรนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ N N N นี่ขนมนางเล็ดค่ะทุกคน ทุกคนใครเคยกินบ้างเป็นขนมที่อร่อยมากๆนะคะ นี่เป็นข้าวทอดเนาะแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลอร่อยมากๆค่ะทุกคนรักจังชอบกินมากๆเลยนี่ได้มา3ถุงด้วยเย้ ได้รับขนมแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่สะใภ้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะเป็นพี่สะใภ้นะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่นะคะ ส่งขนมมาให้น้องกินเห็นน้องอยากกินพอดีวันนั้นที่เขาไปตลาดนัดใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปถ่ายทำเกี่ยวกับการทำขนมนี้แล้วจังก็ไปเม้นว่าอุ้ยชอบจังขนมนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ้าหรอชอบเหรอเผอิญว่าน้องสะใภ้ของพี่สะใภ้อีกทีนะคะเขาทำขายอยู่แล้ว จังหวะวันนั้นเขากำลังทอดอยู่พอดีเขาก็เลยนี่ถือโอกาสนำมาส่งให้รักจังกินเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่สะใภ้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้ขนมน้องมาขอบคุณนะคะ